เมื่อ 3 วันก่อน มีอาการปวดท้องน้อยมากเลย เหมือนปวดอึตลอดเวลา เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาตรงหลังด้านซ้าย ปวดมาก ปวดแบบปวดอะ เราไปทำ CT เจอก้อนตรงท่อไตก่อนที่จะไปถึงกระเพาะปัสสาวะประมาณ 3 มิลกับ 2 มิล ปวดทั้งคืน วันนั้นฉีดยาปุ๊บมาเบาลงถึงเที่ยงคืน ตั้งแต่ 4 ทุ่ม ปรากฏหลังเที่ยงคืนถึง 8 โมงเช้า หาท่านอนไม่ได้ ปวดตลอดเวลา งอก็แล้วแอ่นก็แล้ว โอ้โห แบบทรมานมาก ปุ๊บยืนผ่าตัดอยู่ชั่วโมงครึ่ง อยู่ดีๆ มันก็โล่ง ก็ไม่รู้เกี่ยวกับกระโดด หรือมันออกของมันเอง แล้วฉี่ออกมาก็เป็นตามเนี้ยฮะ เนี่ย แต่คนที่เป็นนิ่วนะ อันเนี้ยเพื่อนผมเขาแนะนำมาเป็นหมอระบบท่อปัสสาวะ ชื่อคุณหมอสัญชัย หมอหนุ่ม อยู่โรงพยาบาล BNH เขาน่ารักมาก เขาให้ปรึกษาผมมา 4 วันเนี่ย แล้วก็บอกว่ายังไม่ต้องทำ ปกติแล้วให้รอประมาณ 2 อาทิตย์ ถ้าก้อนขนาดน้อยกว่า 5 มิล รอไปก่อน เดี๋ยวมันหลุดออกมาเอง กินยา อดทน 2 วันแรกจะปวดมาก ซึ่งจริง ใครที่เป็นนิ่วในท่อไตหรือระบบปัสสาวะนะฮะ ไปหาหมอสัญชัย เขาน่ารักมาก เพื่อนสุดที่รักของผม ขอบคุณมากนะเพื่อน